พี่น้องที่คอตัมอยู่เดือนรอมฎอนนี่พี่น้องต้องระวังนะครับ อันนี้ อุลามะบอกว่าวายุสตะฮับบุละฮูอิซาคอตมัลกุรอานอิซาคอตมัลกุรอาน อันนี้ผมพูดเรื่องรอมฎอนแต่ไม่รอมฎอนก็ไม่เป็นไร ท่านบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่เราจะคอตัมอัลกุรอานแสดงว่าเราอ่านจบนะครับพี่น้องที่กำลัง อ่านอยู่ทุกวันแล้วก็มันจบไปวันใดก็ได้สิ่งที่ต้องทำก็คืออัยยะจมาอะฮละฮู พยายามเรียกพี่น้องของเรานะ ในอิบารัตหนังสือบอกว่า อะฮลีก็คือ ภรรยาหรือสามีหรือลูกหรือหลานที่เป็นว่านเครือของเราพยายามที่จะเรียกมารวมกันในมัจลิสที่เราคอตัมอัลกุรอานพี่น้องอันนี้อ้างมาจากตัฟซีรกุรตุบีเล่มที่1หน้าที่47นะครับ เวลามีการคอตัมอัลกุรอานพยายามให้มีหลายคนพี่น้อง เวลาเรากินข้าวเรามีกับข้าวมาเราก็เรียกพี่น้องเรียกคนโน้นเรียกคนนี้เรียกมากิน ยิ่งกว่านั้นเมื่อเราจะคอตัมอัลกุรอานพี่น้องนะจากตัฟซีรกุรตุบีเล่มที่1หน้า47คนที่รายงานเรื่องนี้ก็คืออบูบักรีอัลอัมบารีนะครับบอกว่าเมื่อใดก็ตามรายงานจากอานัสว่าเมื่อใดก็ตามที่มีการคอตัมอัลกุรอานให้รวมพี่น้องมา ให้รวมพี่น้องมา เพื่อแสดงถึงความยิ่งใหญ่ครับ เพื่อแสดงถึงความยิ่งใหญ่พี่น้องให้รวมกันอยู่หลายคน อย่าไปนั่งคอต่ำอยู่คนเดียว หมดอ่านอะไรเลยกูอ่านก็อ่านเดือนรอมฎอนนี่เหนื่อยจริงๆไม่ได้ไปไหนเลย จะไปซื้อข้าวไอ้ซื้อกับข้าวที่ตลาดมั่งก็โอ้ แทนที่จะมีความสุขมันเป็นความทุกข์พี่น้องอันนี้ผมไม่ได้ว่าพี่น้องนะพูดให้เห็นภาพ ถ้าเมื่อใดมันเป็นความทุกข์เนี่ยไม่ใช่ ใครก็ตามหลังจากนี้ถ้าพี่น้องอ่านอัลกุรอาน แล้วเขาบอกว่าแล้วฉันขอต่ำทุกเดือนเลยว่าต้องรวมทุกเดือนรวมเลยพี่น้องรวมทุกเดือนนั่นแหละ และไม่รู้จะเลี้ยงอะไรอันนั้นไม่ต้องซีเรียสพี่น้อง ไม่ต้องซีเรียสนะ อย่าไปซีเรียสเรื่องเลี้ยงถ้าพี่น้องจะเลี้ยงอัลฮัมดุลิลละห์นั่นก็คือได้ผลบุญส่วนของการอิตอามุตตออามการให้อาหารแก่ญาติพี่น้อง อันนั้นได้บุญอีกต่างหากให้แค่มารวมกัน มารวมให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่เรื่องอื่นเรารวมกันหมดแต่พอเรื่องอัลกุรอานเราไม่ค่อยรวมคำว่าเรานี่เหมือนพี่น้องตรงนี้ทำอยู่แล้วอันนี้ผมไม่ได้ว่านะครูดีนเดินทางไปกระบี่พี่น้องรวมตัวกันอันนั้นอัลฮัมดุลิลละห์เหมือนที่เราดูในนั้นนะพี่น้องดูแลต้อนรับอัลฮัมดุลิลละห์ เราอยู่ตรงไหนพี่น้องพยายามเอาพี่น้องของเรามาอะห์ลีของเรามารวมกันกับอัลกุรอาน นะครับที่ผมกำลังอ่านนี่คือผมอ่านหนังสืออยู่นะเพราะว่าอะไรฟะอินนัรเราะห์มะฮ์ตุนัซซะลุอินดะคัตมิลกุรอานเพราะอัลลอฮ์จะประทานเราะห์มัตลงมาขณะที่เราคอตัมอัลกุรอาน ขณะที่เราคอตัมอัลกุรอานนี่จากกิตับนะครับตัฟซีรกุตุบี อันนี้เหตุผลนำมาซึ่งเหตุและก็ผลให้เราได้เห็นว่ามันสำคัญพี่น้องหนึ่งวันนี้เราพูดถึงสายตาที่เอาไปทำอิบาดะห์ เฉพาะเจาะจงเลยพี่น้องนะเฉพาะเจาะจงเลย สายตาเราคำนวณดูวันนี้เราทำอะไรตัวผมเองมาบริษัทครูดีนทุกคนต้องคำนวณของตัวเองเอาสูตรคณิตศาสตร์ที่ผมว่าแหละคำนวณดู ถ้าใครอายุ60เอาละคูณไปดู365คูณ24ชั่วโมง 24 ชั่วโมงแล้วก็คูณให้เห็นเป็นตัวเลขเลยพี่น้องทำดีละ เพื่อที่จะตรวจสอบตัวเองก่อนรอมฎอนพี่น้องเพื่อที่จะตรวจสอบตัวเองก่อนรอมฎอนวันนี้